เรียกว่าเป็นการผสมผสานความร่วมสมัยนะครับ แล้วก็ดนตรีของเรามีค่ามากนะครับ คือดนตรีไทยของเราที่เราพูดเหมือนกับผู้ใหญ่สอนเด็กเนี่ยยังไงมันก็ไม่เข้าหูนะครับแต่ที่ผมมานั่งดูอย่างเงี้ยเด็กก็ฟังรู้เรื่องนะครับว่าควรจะทำตัวยังไง เพราะว่านักแสดงแต่ละคนนั้นเป็นนักแสดงที่แบบน้องๆเราทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เล่นได้ดีแล้วเก่งทุกคนเลยครับ
รู้สึกยินดีมากๆนะคะที่ชาวคณะทุกๆคนได้หยิบยกเอาสิ่งที่มีคุณค่านะคะหรือแม้แต่เรื่องความเป็นจริงที่เราไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะว่าเมื่อ100 กว่าปีมาแล้วมีนักดนตรีไทยที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงแบบนั้นก็คือเลยรู้สึกว่ามีคุณค่ามากๆอะค่ะที่นำสิ่งนี้มาให้เราได้รับรู้นะคะ
ชอบเลยและประทับใจเลยนะครับกับฉากที่พ่อหลวงนะครับพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่5นะครับเสด็จมาทางรถม้านะครับฉากนั้นเป็นฉากที่เงียบ นิ่ง แล้วได้อารมณ์ภาพ สวย แล้วชวนขนลุกครับแล้วสำคัญที่สุดตอนที่บอกว่าทรงพระเจริญนั่น น้ำตาไหลอยู่
ชอบทุกอย่างชอบ production ฉากนะคะ เพลงก็เพราะนักแสดงก็เก่ง แล้วฉากที่ประทับใจก็คือฉากที่ในหลวง ตอนที่ในหลวงเสด็จนะคะแล้วก็ทุกๆคนยืนเฝ้าพระองค์ท่านอยู่ แล้วก็มันดูแล้วมันขนลุกมากน้ำตาซึม อยากเปล่งเสียงทรงพระเจริญตรงที่ทุกคนพูดออกมาตรงนั้น มันมีความรู้สึกว่าโอ้ยประทับใจตรงนั้นมากนะคะ อยากให้น้องๆได้ดู เพราะว่าการที่เรา ได้มามีโอกาสได้ดูละคร ที่เป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็เราไม่เคยได้รู้มาเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ถ้าเรามาดูตรงนี้แล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยอยากที่จะไปค้นคว้าต่อไปว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างในสมัยเมื่อหลาย ๆ ร้อยปีมาแล้ว
หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับดนตรีไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอได้มาดูละครที่แบบส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีไทยบวกกับเอาประวัติศาสตร์ของรัชกาลที่ 5 เข้ามาเกี่ยวข้องยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ชอบทุกๆฉากเลยแต่ฉากที่ประทับใจมากที่สุดน่าจะเป็นฉากที่อยู่ในพระราชวังอะค่ะเพราะกี้รู้สึกว่า ฉากสวยแล้วก็สามารถทำได้เหมือนจริงเสมือนจริงมากๆคือจะบอกว่า Index ดีมากคือกินนั่งคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยทำ CG ได้ดีมากในเรื่องของการแบบเวลาหายตัวหรือเวลาจะทะลุมิติอะไรเงี้ยค่ะคือน่าสนใจแล้วก็ที่ผ่านมาที่เคยดูละครเวทีกินว่าอันเนี้ยทำได้ดีเลยอะทำได้แบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเลเซอร์ที่มันแบบโอเคอะดีอะดีมากชอบอยากให้ลองมาติดตามดูค่ะ
ข้อดีคือไม่มีใครรู้เนื้อเรื่องนี้มาก่อนว่า มามีนักดนตรี19 คนเนี่ยได้เดินทางไปที่ อังกฤษเมื่อหลายสิบปีที่แล้วที่ผ่านมาถ้าหากว่าผมชอบฉากไหนที่สุดผมชอบฉากตรงที่ปู่กับหลานมันส่งบทให้กันตอบโต้กันได้ดีคือถ้าคนใดคนหนึ่งความอินบทเนี่ย มันด้อยกันแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการตอบโต้ที่ดีกันต่อมานักดนตรีไทยทุกคนฝีมืออยู่ในขั้นที่ว่าเกรด A หมดเลยดีทุกอย่างครับไม่มีข้อติต้องบอกว่าอยากให้ละครเรื่องนี้เล่นต่อไปอีกเหมือนกับแฟนทอมที่เขาเล่นมา40 ปีอย่างเงี้ยครับ
ดีใจอ่ะดีใจที่มีละครเวทีแบบนี้ ที่ทำให้คนไทยครับหรือว่าเด็กไทยเยาวชนไทยที่ได้มาดูแล้วอ่ะรู้สึกว่าเราจะตระหนักถึงของ คุณค่าของวัฒนธรรมไทยแล้วก็ดนตรีไทยมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึก ตื่นตาตื่นใจกับเรื่องของ CG หรือว่ามัลติมีเดียซึ่งผมเองเนี่ยรู้ว่าที่ Index คือขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วครับแล้วก็อยากจะมารอดูว่าในละครเวทีที่มันดึงเอาวัฒนธรรมไทยแบบนี้ครับมันจะ สามารถทำมัลติมีเดียให้น่าสนใจได้ยังไงก็ รู้สึกว่าก็ไม่ผิดคาดครับประทับใจกับเรื่องฉากหรือว่าการผสมผสานของมัลติมีเดียเนี่ยได้อย่างลงตัวแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับยังไงก็ ขอฝากแล้วกันนะครับสำหรับคนไทยที่รักดนตรีไทยหรือว่ารักวัฒนธรรมไทยนะครับละครเวทีเรื่องรอยดุริยางค์นะครับตอบโจทย์มากๆแล้วก็ทำให้เห็นว่า ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนครับผม ดนตรีไทยของเราก็ยังคงมีคุณค่าของความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยอยู่ มันตลอดไปแน่นอนอยากให้รีบมาดูเพราะว่าละครเวทีดีอย่างนี้ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆในสังคมไทยปัจจุบันแล้วนะครับผมอย่าลืมมาดูกันเยอะๆครับผมรอยดุริยางค์ครับ
ผมว่าละครเวทีเรื่องนี้เป็นละครเวทีเรื่องหนึ่งที่จะสร้างความจดจำในชีวิตผมเป็นอย่างดี นอกเหนือจากเทคนิคต่างๆที่ทันยุคทันสมัย แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเดินออกมาจะมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ละครเวทีเรื่องนี้คืออัตลักษณ์คือเอกลักษณ์ของชาติไทยโดยแท้จริง